สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยเฮงลุงเรื่องน้องอันพารวย กับนางประดับศรีนะครับ นางประดับศรีนี่ก็เป็นจอมฝันแม่นนะครับถือมาเป็น10งวดแล้วนะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพื่อเสียมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมไม่ได้ไปนำผมจึงมาทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในรูปไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
จ้า
มางวดที่ผ่านมานี่มาตามกับลุงเฮงเนาะ
จ้า
ตามมือกับบ่พอจะแกพอแต่
มาสามเทือบ่เห็นกันหน้ากันจักเทือ
จ้าบ่ค่อยได้อยู่บ้านไหมจ้า
ก็ บ่เห็นเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้านเพิ่นเป็นคนอาชีพรับจ้างเนาะ
จ้า จ้า เฮ็ด ก็เฮ็ดให้มันให้อ้อยจ้าบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ค่ะ
บางเที่ยงานเจ้าของแล้วแล้วก็มีงานรับจ้างก็ไปจังซี่ไหมจ้า
ค่ะ มาตามดอกลุงเฮงบ่ได้สัมภาษณ์จักเที่ยก็เลย
บ่ได้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองจักเทือ
จ้า
โทรนนทิยาได้โทรสัมภาษณ์ปรากฏว่า
จ้าจ้า จ้า
หน้าประดับสีเนี่ยนะคะ เพิ่นเขียนเลขไว้930
จ้า
เพิ่นไปเสี่ยงเพิ่นก็ฝันว่ามีผู้ชายมามักฝันลักษณะเดียวกันงวดที่ผ่านงวดที่รัดไปหันนนทิยาเอาไปลงของเพิ่นก็751เนาะเพิ่นก็ตัดให้
จ้า จ้า จ้า
75 71 51ก็ถือ
จ้า
17นะงวดนี้ก็ตัดให้ลักษณะเดียวกัน 93 90 30ก็เข้า90ตรงๆนะคะ
จ้า
เป็นคนฝันแม่นอีหลีพี่น้องมาตามสองงวดกับเขาสองงวดนะคะ
จ้า
FC ก็ถือนั่งอยู่บ่หลายท่านสองท่านเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาเพิ่งจะหนาไม้เนาะ
จ้า
ฝากมาให้อาน้องอาด้านสองคน
คุณวิภัสรา
FC
แนวคำ300 คุณแป๋ว200
จ้า
รวมเป็น 500ค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะจ้า
FC เพิ่นก็
จ้า
เพิ่งจะเคยเขาเบิ่งเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เพิ่นก็สิอาจจะทันได้กล้าลงทุนกับเฮาปานใด
ค่ะ
จ้าแต่ว่าบางเทื่อมันก็แนวจังซี่นะจ้ะมันก็เอาแน่บ่ได้ก็คือเม่นก็คือเม่นไปจังซี่แม่จ้ะ
ค่ะ
อ๋อแม่นครับครับ
นี่เขาไม่รู้แต่เฮาซื้อเองนี่ตั้งแต่นนทิยาบ่ได้มาสัมภาษณ์นี่ถือมาจักงวดแล้ว
จ้า จ้า การ ตั้งแต่บ่ได้มาสัมภาษณ์นี่ก็เลี้ยงกันมาเรื่อยจ้ะซึ่งสิเป็น10แล้วล่ะจ้ะแต่ว่าหันบ่ได้ถือหลายเที่ยละ50เที่ยละ100เที่ยละ30เป็นจังซี่แม่จ้ะ
ค่ะ
ถือว่าตั้งแต่งวดไอ้ช่วงเดือนไหนตั้งแต่90กับ14พุ่นแม่จ้ะ
มาแต่พุ่นเลย
วันนี้ จ้ะมาแต่พุ่นเลยจ้ะ
โอ้ก็เป็น10 งวด10
ก็ถือมาเรื่อยๆ
แม่นอีหลีเนาะ
กว่างวดพุ่นแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นเว้นก็เว้นแค่งวดเดียว
อื
เว้นแค่งวดเดียวจ้ะ
ม
เป็นตาตามเนาะ
จ้ะ
ตามไปเป็นนางเอกช่องนี้ลุงเฮงว่า
ก็
เป็นนางเอกช่องเล่นแล้ว
ก็ขอให้ แม่นๆต่อไปจ้ะสาธุ
ฝันไปงวดนี้ฝันไป
จ้ะ งวดนี้ก็ฝันอยู่จ้ะฝันต่องวดแต่ว่าหันบ่ได้เป็นเลขแบบเป็นตัวตรงๆเลยจ้ะมันเป็นความฝันก็ตีเอา
ดีเอา
เดียวบอก
จังซี่แม่จ้ะ
ค่ะได้
จ้ะตีเอาฝันต่องวดก็ฝันว่าอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละจ้ะ ฝันว่ามีย่างไปข้างล่างเล้าเขานี่ไหมจ้ะ
ค่ะ
มีคนเอาเจ้าผู้ใดเอาพระเครื่องนี่ไหมจ้ะ
ค่ะ
พระเครื่องนี่มากองใส่เต็มขันเลย วางไว้ใต้เล้าเก็บขึ้นขวดขึ้นจั่งใดก็บ่หมดพระนั่นเต็มขันอยู่เลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เอามือนี่โกบเอาพระโกบเอาโกบเอาอยู่ในขันน่ะใต้เล้า
เอาคือฝันดีแท้
จ้ะฝันดีจ้ะเป็นฝันต่องวดปั๊บเลยจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้เป็นโตเป็นหางส่วนมากถ้าใช้เป็นโตเป็นหางส่วนมากสิเป็นวันพระจ้ะ
อื
วันพระ
เป็นวันพระ
ม
ถ้าฝันต่องวดปุ๊บนี่สิเป็นฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวแล้วก็ตีเอาจังซี่แม่จ้ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าพระนี่ตามความฝันแล้วถ้าฝันเกี่ยววัดนี่วัดก็สิเป็น7ตั้งจากพระก็สิเป็น8 ถ้าฝันเห็นพระเครื่องแต่ว่าบ่เป็นพระคนนี่ก็เป็น8ได้คือกันจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
พระคนนี่ก็เป็น8พระถ้าขึ้นเสื้อพระนี่ก็8คือกันมือนี่เอามือนี่
อืม
ขวดเอาพระนี่มีเอ็นคันไหมจ้ะก็มีเสียงคนบอกนำนี่จ้ะว่า พระนี่พระเครื่องที่อยู่ในขันนี่เป็นของเจ้าหมดเด้อวางสิล่ะ
เพิ่นเอามาให้
ก็เลยโกบเอาโกบเอาไหมจ้ะ วันนี้เอาขึ้นมาแล้วซองลงไปในขันก็มีคือเก่ามีทั้งมีองค์ใหญ่มีองค์น้อยปนกันสีขาวสีน้ำตาลคือจัง อันพระพวกเซียนพระเอามาขายหน่อยจ้ะ
ครับ
เอาเท่าใดก็บ่หมด
จ้ะเอาเท่านี้ก็บ่หมดก็คิดว่าฝันดีอยู่จ้ะ
คือฝันดีแท้
ก็เจ้าของก็คิดว่าในใจนี่เราเขาอาจสิเป็นมาลาง8นี่สิมีลาง
ค่ะ
แต่ว่าเก้านี่สิบ่หนีแท้เพราะว่าเราเขาเพิ่นก็ตีเป็นเก้าไหมจ้ะ
ค่ะ
มือนี่ก็เป็นห้าก็เลยตีไปว่า89 85เป็นจังซี่จ้ะ หรือสิ ถ้าเป็นสามโตนั่นจ้ะโอ้ก็สาธุเนาะมันก็เป็นความแค่ความฝันแต่ว่าก็ตีไปตามความฝันนั่นแหละจ้ะ
ครับ
แปด
มือนี่เป็นห้า จ้ะอาจจะเป็น598 589ไปจังซี่จ้ะเพราะว่าเอามือนี่
อืม เอามือนี่ไปโกบเอา
หรืออัน ไปอีกแง่หนึ่งก็คือขันนี่ ขันเป็นวงกลม ขันเป็นศูนย์กันลงมาอาจจะเป็น80ไปจังซี่จ้ะ
80 70ประมาณนี้แม่นบ่เพราะว่าพระก็เป็นเจ็ดเป็นแปดแม่นบ่
จ้ะ พระนี่ส่วนมากสิเป็น8จ้ะ
อ๋อเลยตี
ถ้าฝันเห็นวัดนี่จึงสิเป็น 7จ้ะ
อ๋อเลยตีเป็น80
จ้ะเพราะว่าขันนี่เป็นวงกลมขันจังนี้ก็ศูนย์อยู่แล้วจ้ะ จ้ะ ขันนี่80 จ้ะ
ก็เป็น 5 598 589 หรือ580จั่งซี้บ่
จ้ะ จ้ะจ้ะ ก็แล้วแต่สิมักแต่ถ้าบ่มัก580ก็ตีไปเลยว่า589เพราะว่าพระนี่เป็น8เล่าเขานี่เป็น9ไหมจ้ะ
ค่ะ
บางเที่ยอาจสิเป็น89มาล่างจังซี่ก็ได้เพราะว่าพระนั่นอยู่ข้างล่างเล่าอยู่ในขัน จ้ะ
อืม
จ้ะ 80 89จังซี่อาจสิมาล่างคิดว่าจ้ะ
เจ็ด
<laughs> ฝันดีจ้ะ
ที่ว่าต้องรอโค้งสุดท้ายฝันย้ำอีกเพื่อได้เป็นโตแม่นบ่หรือรอหลังวันพระ
จ้ะ จ้ะจ้ะ อาจสิ บางเที่ยวโค้งสุดท้ายอาจสิมีบางเที่ยวก็อาจสิบ่มาอาจสิถ้าคือฝันคิวก็คือบางเที่ยวโค้งสุดท้ายอาจสิบ่มีแม่จ้ะอาจสิเป็นหลังวันพระจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะวันหนึ่งหันก็วันพระจ้ะ
อืม
หาเที่ยววันพระหลังเลขออกก็เป็นได้เห็นบ่
930 จ้ะจ้ะจ้ะ
วันพระนี่พระแรกเลยเป็นบ่ทุกครั้ง
ส่วนมากสิเป็นพระแรกจ้ะอาจสิเป็นศีลแปดหรือศีลใหญ่ก็ได้พระใหญ่หรือพระน้อยก็ได้จ้ะ
หลังเลขออกแล้วเป็นวันพระนี่ไงมักสิฝันดีเห็นบ่ครับ
จ้ะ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 
แต่ว่าฟันต้องงวดนี่ฟันต้องงวดให้ตีเอามีซ้ำนี่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ตีได้เลข
มื อนี่เป็นหาจ้ะพระนี่เป็นแปดขันนี่เป็น
พระเป็นแปด
กระเหล่าเขานี่เป็นเก้า
ค่ะ
จ้ะไปยังสิ
ก็เลยตี 89
ครับ
589 598แล้ววันนี้ขันนี่ก็เป็นวงกลมพระอยู่ในขันหรือ 80อาจสิมาล่างสิเพราะว่าอยู่ตารางเราใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเขานี่เป็นเก้าพระเป็นแปดข้างล่างนี่คิดว่าบ่80กับ89 จ้ะ
อื มเพิ่นตีเลขด
ตามความเชื่อจังีซี่นะจ๊ะเพราะว่า
ถือมาเป็น10งวดเจ้าก็ตีจังซี่ติคันบ่ได้เป็นโต
จ้ากะตีจังซี่ละจ้ะ
ก็ถือคือเก่า
จ้ะก็ถืออยู่จ้ะก็มีหลุดแน่แต่ว่าก็บ่เกินงวดก็บ่บางวดเดียว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะก็มีเขามีรุดมีตีถูกตีบ่ถูกเนาะแต่จังนึงก็เฉียดๆไปก็มี
จ้ะจ้ะ จ้ะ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  จ้ะจ้ะเฉียดๆไปก็มีจ้ะ
เพราะเสียดายนี่นะ
จ้ะมื้อเช้านี่ผู้มาขายลอตเตอรี่เพิ่นก็มาจ้ะก็เลยเรียกเอา89ใบหนึ่งกับ 85ใบหนึ่งจ้ะ
อื ม
อ๋อเลือกไว้แล้ว
อยากได้ 80บ่มี80หมดแล้ว
เอา
มี3ใบเขาเจ้าดึงไปหมดแล้ว
เอาเลขคือหัวตะมาคือเหมือนไว้เถอะ
ก็หมดแล้วแม่จ้ะ80บัดนี้ก็เลยสั่งเพิ่นเลยว่าถ้ามี80นี่เพิ่นเอามาให้แม่จ้ะใบหนึ่งแต่ว่าจักเพิ่นสิมามื้อใดจ้ะ
อ๋อซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้มีแปด
ซื้อ 89กับ85ไว้แล้วจ้ะอย่างละใบ
เหลือ80
จ้ะเหลือ 80จ้ะ80แล้วมี3ใบเขาเจ้าดึงไปหมดแล้ว
80บ้านได้
อืม
จ้ะ
เอาพระฝันว่าพระอยู่เล่าอยู่เฮียน
จ้ะ จ้ะ
อยู่พระอยู่เล่าอยู่เฮียนเจ้านี่แต่ว่าเลขเฮียนตัวใด
จ้ะ เรียกเฮียนก็50จ้ะ
บ้านเลขที่ 50
จ้ะ
บ้านเลขที่ 50
จ้ะบ้านเลขที่ก็150จ้ะ
บ่ลงบ่คุณลุงลงบ้านเลข
อันนี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะแล้วแต่คนสิคิดไปเพราะว่าขันนี่ก็เป็นวงกลมอยู่แล้ว
พระเจ้าเอาพระมาให้อยู่เฮียนเจ้าที่ว่าให้ไปเอาอยู่ใต้ล่างเล่า
ผ้านี่เพิ่นเอามาไว้แล้วจ้ะมันอยู่ตารางเนาะอยู่ในเฮียนเจ้าของนี่แม่นเล่าหลังนี่แม่จ้ะ
แม่นมันอยู่บริเวณเฮียนเจ้า
จ้ะ จ้ะอยู่บริเวณเฮียนก็อาจสิเป็นแล้วแต่สิมักไปเว้าไปกันหลายเนาะจ้ะ
เพราะว่าอัน
ว่าไปสิไล่ไปนาที่
ก็ย้านหลายอยู่ที่ว่า
ก็คือความหมายว่า
แต่ว่าญาติ FC เพิ่นถามนะครับ
ย้านเพิ่นถามว่าบ้านเลขที่
อ๋อจ้ะ
บ้านเลข
อ๋อ
อะไร
ที่เท่าไหร่อายุคนฝันเท่าไหร่จังซี่นะ
จ้ะจ้ะบ้านเลขที่ 150จ้ะ
บ้านเลขที่150เนาะก็
หรืออันความจริงแล้ว50นี่ตัดเอาอยู่ใน 580 นี่ก็ได้จ้ะ
ตัดเอาอยู่ใน 580 ก็ได้
ก็อยู่นำในกันนำกันอยู่ในหันอยู่แล้วจ้ะ
อืม
580นี่
อันนี้เลขบ้านเลขบ้านเอาเขียนให้เบิ่งซื่อๆ
ก็ตัด เขียนเลย
589 580
เดี๋ยวจะให้ FC เพิ่นตัดเอาเนาะ
จ้ะก็แล้วแต่ว่าจ้ะมักตัวใดก็เลือกเอา
ได้ บ่ได้ตัดให้แต่ว่าเขียนว่าเลขบ้านซื่อๆย้านเพิ่นคอมเมนต์มาถาม
จ้ะบ่ อ๋อจ้ะ
อันกันเฮาลงไปเลยเพิ่นบ่ถามเด้บัดเพิ่นเห็นแล้วเป็นเลขบ้านฝันดีเนาะ
อายุผู้ฝันเท่าไหร่นะครับ
ปีนี้ก็40พอดีจ้ะ
อืม แต่ว่าฝันว่าได้พระนี่แต่ว่าบ่ได้เขียนเลขไว้เลยแม่นบ่ ก่อนจะมาฝันนี่บ่ได้เขียนเลขไว้
บ่จ้ะบ่ได้เขียนไว้
ที่ถามนี่ว่ามันหยังเพื่อเฮาเขียนเลขไว้แล้วฝันว่าได้พระแสดงว่าเลขเฮาเข้าแล้ว
โอ้จ้ะจ้ะ
ฝันดีฝันว่ามีแนวได้ฝันน้องนะคะแนวทางของน้าประดับศรีงวดวันที่1มิถุนายน 2567
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพิ่นฝันว่าได้พระอยู่ในขันอยู่ใต้ล่างเหล้าเพิ่นตีเลข3ตัว598 589แล้วก็580เลข2ตัว89 85 80ซื้อไว้แล้ว 89กับ85
จ้ะ
80 ยังบ่ทันได้ลอตเตอรี่หมดก่อน
จ้ะ
สำหรับเลขบ้าน150นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ตอนโค้งสุดท้ายจึงจะมาตามอีก
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของนางประดับศรีนะครับ สำหรับผลท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางประดับศรี เข้ามาแล้ว10งวด ซ้อน ซื้อเองฝันเองงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพิ่นก็ฝันได้เพิ่นก็ตีเป็นเลขมาเป็น580 589นะครับเลข2ตัวก็เป็น89 85 80นะครับ สำหรับเลขบ้านก็เป็น150นะครับไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อต่างกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้เดี๋ยวขอยุติเพียงเท่านี้ เพราะวันนี้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ